โอ้ยวิน
แม่เป็นยังไงแม่ อึบอึบ สาวยากแต่ว่าเบ็ดนี่อึบอึบ อึบ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย หัวสักโอ้ยดึงมาขึ้นไว้ปลาฮึบฮึบฮึบอึบเอ้ย เกือบดึงบ่ขึ้นเว้ย อย่าดิ้นล่ะอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเอาดิ้นไปแล้ว เงียบง่ายไม่ยังง่ายปลาเฮ้ย สดชื่นนะ อากาศกลางทะเลนี่อากาศดีเลยแก
โอ้ยบ่ไหวละเมาคืนเบี้ย เบี้ย
เฮ้ยเฮาคือกันไว้หมอเมาคืนไว้เมืองมันที่ทอดตะเทือไว้ LA นี่โอ้ย ยางก็เมาอยู่กับหม่องก็เมาโอ้ยมันคือเมาดีจ้ะเนาะ
เบื่อ เบื่อเบื่อ
เบื่อเว้ยนี่จะทำมาเถ่าห้านี่ไหมนี่มาหักใส่กันน้อยเตะซะเนาะ โอ้ย ห่อนแดดเว้ย เฮ้ย
บ่ไหวเลย
เฮ้ยเมื่อย หากเมิดมือ บ่ได้เลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
กินข้าวไปเลย
หยังก็กินข้าวดิ
จะว่าตึ๊บตึ๊บ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆเอาไม่เท่าอ้วนไปแล้วไม่เท่าอ้วนเอาเล่นเล่นอย่างเล่นอย่างไม่เท่าอ้วนลูกแม่ลูกมาแม่
ว้ายนี่ไม่เท่าอ้วนเนี่ยว่ามานอนอย่างขวางทางเขายุ่งที่เอากิ่งไปก็กิ่งมาเอาโคโดโคเลเอาโอ้ยเนาะ แม่เท่าอ้วนนี่เว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีๆแน่ดีๆแน่
เอา จัดการแจกไปซ่อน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  ซ่อน จานใส่ซุปมา ตักไว้อีกไว้อีก ฮับไว้ฮับไว้
แสบเนาะแม่นละแสบอยู่ แต่ว่ามันกิ่งไปกิ่งมาเนี่ยที่ละ แม่นอนนี่เด้อหนูไปกินข้าวก่อน อ๋อ อ๋อ สิกินข้าวบ่ มานั่งนี่มา เออนั่งนั่งนั่งจะนั่งเอ้ยมือนิ่มให้ เอ้ย กินซะ ด้วยความงามของเธอเฮ็ดให้เฮาอดข้าว กินให้อิ่มเด้อเราก็สิไปเป็นลมตายข้างนอกดอกหิวข้าว เฮ้ย โอ้
มึงจะเฮ็ดเลยนะแล้วเขาคนเสียใจฮ้อนบักฮาเนี่ย
เอ้ยเก้าแต้ม เลยสี่สองดอก
บักหากินหัวมึงไง กินกูจนหมดหมดเลยบักลูกเต๋าเนี่ย
ที่รัก ที่รักจ๋า ผมขอความรักโอ้โอ้ไปไหนคะไปไหน
เงินหมด
เอาละนะเอามาเล่นกันต่อก็ได้ เย็ด โอ้ยมาดีก็ดีมาดีมาดีก็ดีมาดี ยิดเย็ด เฮ้ยที่มันลวดลายกูเสียย้อนกูไล่ตานี่แหละ เสร็จเฮา มีถุงหอยข้อแสดงเป็นถุงเงินเฮ้ย โอ้โห บักหลายเล่นไปอีกตั้งดนเฮ้ย เรียบร้อยนะอ่านว่าเรียบร้อยกินเรียบร้อยอ่านว่ากินเรียบร้อย
เอากูเล่นน้ำกูเล่นน้ำ
ค่อยว่ามาเล่นดีกว่าดอกเนาะเดี๋ยวเจ้าสีมาทุบโต๊ะใส่ข่อย
มึงเล่นกับกูเล่นกับกูเดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่ต้องเล่นไฮโลฮะเล่นไพ่เล่นไพ่เว้ยบักไฮโลนี่เอามันหนีไปไกลๆมาไพ่มา มาเลยทอดเต๋ากูสูงบ่ได้ ไฮโลดีกว่า
แม่เป็นเอ้า เสื้อขาด ถุงใส่เงิน ฮะ คนไหล
เอ้ยมาเลยมาเลยฮะแจกมาแจกมาแม่
เดี๋ยวสับก่อน
มึงสับไผ่หรือสับบักฮุงมันน่ะ บักห่ามึงเอ้ย
โอ้ย
ลวดลายเบิ่ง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 
กรีดก่อน
เห็นบอกมึงกรีดอ่ะ
เออเอา
กรีดคนละกองเลยบ่
เออ
แล้วมันที่เข้าจังไหนล่ะ
พญาหัวมันเอาไว้เอาตัด
เอากูตัด
ตัวตัดออกค่อยตัดใส่ขึ้น
โอ้ยกวนตีนเลยเนาะ
แจกไปก่อนก่อนล่ะฮะแจกข่อยแจกข่อยเอาแจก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 พุ่นก็ให้แล้วก็แจกเจ้าเจ้าบัดนี้
เออ โอ้ยมึงจะลวดลายจะแกล้งเฮ็ดบ่เป็นหลายมาเปิดเบิ่งไพ่กูจะเตะซะเนาะ แจกเร็วๆเนี่ยยังไงเนี่ยเร็วๆเร็วๆแจกไว้ไว้วันนั้นเนี่ยคนเสียใจฮ้อนเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอามันเร็วโพดมันเร็วโพด
อ่ะเก
เกกูเกไปอีกนี่ฮะ
ฉันค่อยใส่ไปเบิ่งแล้วก็เกไปอีกตัวนึง
กูหมดแล้วเว้ย
หมดบ่ปืนก็ได้นะปืน
ปืนบ่เอาก็ได้เอา
เอาไปเลย
ฉันกูเกหมดนี่เลยเอา กูเบิ่งแล้วกูเกนำ
นี่เด้อเกหมดกันนี่เด้อ
โอ้ยเสียมันอีกเสียมันอีกโอ้ยไพ่ก็เสียไฮโลก็เสีย
ยาเด้อยาเด้อยาเสียแล้วอย่าพาน ยิ่งดังแตกเลย อย่ายึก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  รอดดากยิ่งได้เด้อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออย่าขอบคุณเด้อมื้อหน้าสิมากินใหม่ไปก็เด้อหมูเด้อ
โอ้ยแม่งเอิ้นกูว่าหมูโอ้ยแม่งเอ้ยมานี่ดู
ไว้มันหัวข่อยเด้อมันเกี่ยวหยังอะไรเนี่ย
กูศูนย์กูศูนย์กูเสียสองอย่างเลยกูศูนย์
โอ้ยโอ้ยบ่ไหวแล้วกินมาหลายโพดกินแล้วก็เมาคืนที่บัดนี้มันก็สิหากที่บัดนี้เนาะโอ้ยบ่ไหวแล้วก็สินอนที่บัดนี้เนาะโอ้ยนอนก่อนเด้อโอ้ยมันก็สิหากแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยปุ่นท้องโอ้ยเว้ยท้องห้านี่สิมาหากที่หมวกโอ้ยนี่มันยุ่งเนาะ คนยังสินับเงินอยู่ นี่มันยุ่งหายเว้ย แห่งทุกข์แห่งซ้ำ แม่ก็บ่สำบายเงินก็มาหายไป ยังเกาะ เงินเสียค่ะ
ฮะ เงินเสีย
บ่มีเงินแล้วค่ะ ขึ้นฝั่งไปก็บ่มีเงินรักษาแม่ ลำบากใจสงสัยที่ต้องขายตัว
ขายตัว ขายตัววะ อย่าขายเลยเอาไปหมด หมดแล้วกูจะกินหยังวะ เอาไว้จังน้อยก็ได้เว้ยเอาอันเป็นแบ่งให้เพิ่นเอาเหรียญไว้เฮาเอ๊ะบ่พอนะแต่ว่าสร้างแต่ว่า เอาแบ่งมาไว้น้ำเฮาจักแบ่งดีกว่าเว้ยแล้วก็เอาเหรียญนำเหรียญกับแบ่งเอา ซ้ำนี่พอ
โอ้บักนี่ล้วงกระเป๋ามีมารยาทเว้ย
เอาสองแบ่งสองแบ่งเก็บไว้
โห มีแบ่งนำ
ผมไปได้ครับเด้อ เอ้ย ดวงใจดวงใจเอ้ย
ดวงหยังก็ สิไปใส่ ล้วงกระเป๋าเขาเรามีดวงใจบ่ฮะ
ล้วงอีหยังล้วงจังได
ก็มึงล้วงขึ้นมาเทื่อนึงมึงเอาเหรียญล้วงขึ้นมาเทื่อนึงเอาแบงค์เขาล้วงกระเป๋าคุณบ่
ค่ะแม่นค่ะ
ตอนนี้เขาล้วงอะเงินนั่นอยู่เท่าไหร่นั่นเบิ่งดู
ฮะเอ้าเขาล้วงมาตัดสร้อยไปจากแม่แต่ว่าเงินนี่มาโอ้ยแสดงว่าคุณเอากลับมาคืนให้
หยังเกาะ
เขาเอามาคืนให้ฉันค่ะ
โอ้มันหยังวะโอ้ยกูงงโอ้ยงงไก่ตาแตกเลย
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
บ่เป็นหยังครับ
เอาคืนไปเถอะ
บ่เอาเก็บไว้ขึ้นฝั่งสิบ่ต้องขายโตเนาะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
เฮ้ยบ่ต้องเสียใจบ่ต้องดีใจหยังดอกบ่ต้องฮ้องไห้ชีวิตต้องมีการต่อสู้
เฮ้ย เห็นแล้วเว้ย โน่นน่ะ พุ้นน่ะ อิสรภาพ เห็นบ่น่ะ อนุสาวรีย์อิสรภาพ พุ้นน่ะ เห็นบ่
ไสวะ ไสวะ
พุ้นน่ะ ยืนเจิงเพลงอยู่พุ้นน่ะ
อ๋อ สันติภาพ
เอาละ ละ ฮอดแล้ว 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 เดี๋ยวเข้าแถวเรียงคิวตามเบอร์ ตามระดับใดลงไป ให้เป็นระเบียบ ให้เป็นระเบียบ อย่าวุ่นวายจุนจ้าน เดี๋ยว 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 ยับไป ยับไป ยับเข้าไป ยับเข้าไป จะแหย่ออกมา ให้มันเป็นแถว เป็นแถว เป็นหยังวะ ให้มันเป็นแถว เป็นแถวไว้ มึงดู สองคนนี้ออกมาก่อน เอา ออกมา ออกมา เร็ว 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 เอา ขึ้นบกไปเลย ขึ้นบกไปเลย
โชคดีนะคะ
ครับ โชคดีครับ เราบ่ตายคงสิได้พ้อกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
ครับ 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 ขอให้หายวันหายคืนคุณยาย
ไปแม่
โอ้ย ไปแล้ว อ้าว เห็นปะ เออ แม่น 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 มา เอามา เอามา โต ยืนฝันกลางเว็นบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เอาแม่ เอาบัตรแล้วขึ้นท่าแม่
ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดเหรียญเหี่ยไว้ เฮ้ย วาสนา วาสนาหำ <laughs> เฮ้ย ได้ฟันเข่าแซ่บๆ แล้วกูมื้อนี้ เฮ้ย มีเงินหลายปานนี้ ใส่ภัตตาคารก่อนนะ เฮ้ย เล็ดสะโทล่องนี่มั้ง โอ้ย สวัสดีครับ
เฮ้ย เบิ่ง
อ๋อ แล้วกินซุป
เฮ้ย เบิ่ง เบิ่ง
อ๋อ หัวเราหยิก
เฮ้ย มึงเบิ่ง มึงเบิ่งหัว หัว
เอ้า ก็หัวก็มีผมหยิกกันเด้
โอ้ย บักห่ากินหัวมึงเอ้ย กูบอกว่าหัวมึงน่ะมันมีหมวก
ก็มีหมวกก็แม่นจ้ะล่ะ
ยังเอาขึ้นมาใส่ ถอดหมวกนั่นอยู่ในร้านน่ะนะ
เอ้า ถอดหมวกมันจังไดวะ
บอกให้ถอดหมวก บักห่านี่มึง เจ้านี่มึงบ่ฮู้ว่าถอดหมวกมึงออก อยู่ในฮ้านห้ามใส่หมวก
โอ้ ในฮ้านเนี่ย หมวกเนี่ยนะ หมวกนี่ใส่อยู่ในฮ้านบ่ได้นะ คันเฮาใส่จังซี่บ่ได้นะ
มึงใส่หยังเนาะ
บ่ได้ใส่ดอก ก็เฮ็ดมันเต้นเล่น
มึงแน่แน่ยังสิใส่บ่
บ่ห้อยไว้ โอ้ยเนาะ จะแม่นก็ได้
สั่งมา
เอาซี่ก็แล้วกัน
เอาหยัง เบิ่งให้มันถืกทางแน่
เอาที่มันแซ่บๆ อะนะ ยาวๆ คืออีหยังอะ
ขนมปัง
เออ แล้วก็หมูสับเด้อ
เออ บักห่านี่สั่งขี้มูกอยู่ก็ตกใจ เอา แมงวัน
เข้าตาข่อย
เอาซ้อนเอาน้ำซ่าเอาขนมปังแดกซะ
เว้าบ่แซ่บเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
มันหยังน้อ
ฮ้อนฮ้อน
โอ้ยฮ้อนก็ฮ้องแฮงตกใจเบิดว่ามันไฟไหม้บ้านเว้ยโอ้ยเนาะจะแม่น มันหยังอีกน้อนี่เนาะ เฮ้ย เอา มันหยัง มันกินบ่ล่ะน่ะ
เอามันก็ตอนหน่อยๆคือหย่ำหลายแท้ เอามันเป็นจังไดมันไปไข่ในปากบ่คือหย่ำบ่เซา โอ้ยเว้ย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกินเป็นตาหากโอ้ยโอ้ยสกปรก โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกูสิหากแตกกินแบบนี้แบบโอ้ย
อ๋อ ฮะ คุณ โอ้โอ้ยโอ้ย1 ปีเต็มๆเฮาบ่ได้พ้อกันโอ้ยเฮ้ยโชคดีเซิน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 นั่งเซินนั่งมานั่งเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยฮะ นั่งเฮ็ดหยังนั่งเล่นค่ะ
อ๋อร้านอาหารมานั่งเล่นจังใด
คือมื้อเอา โอ้ย โอ้ เข้าใจ แต่งงานแล้วติแต่ว่าอย่าไปคิดมันเลยกินซะก่อนเถอะค่ะขอบคุณค่ะคือว่าบ่หิว
หิวนะ
บ่ค่ะ
หิวโลดหิวโลดเดี๋ยวสิสั่งให้แบบนี้แซ่บดีเด้
บอยบอย มานี่ดูมานี่ดู
ไม่ยัง
แน่ ทาใหญ่อีกเฮ้ยบอย
โอ้โทษโทษมึงกล้าทุบกูบ่ฮะเอาหยัง
ให้คุณผู้หญิงแบบนี้หนึ่งสุด
ก็เท่านั้นละกวนตีน
มึงน่ะกวนตีน <laughs> ดีใจที่ได้พ้อครับคิดว่าสิบ่ได้พ้ออีกแล้วโอ้โอ้โอ้ย <laughs> ศอกลงไปจุ่มในหอมอ้วก
อ่ะ20ครับนี่มัน10เดียวครับ20ครับ20เหรียญมีเท่านั้นละเว้ย20เหรียญครับ20เหรียญมีเท่านั้นเจ้านายครับมันกิน20จ่าย10ครับเนี่ยอ๋อเฮ้ยแผนกตี <coughs> จัดการเอาไป20จ่าย10โอ้ยยังขี้สวยเนี่ย20จ่าย20
บ่มี
จ่าย20บ่มีมาคนอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งมายุ่งบ่ยุ่งบ่ฮะเฮ้ยจัดนี่โอ้ยตีปากผู้จัดการโอ้ยเฮ้ยนี่นะ แน่นี่แน่มึงกินหยุงบ่ลุ่ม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  ลุ่มทั้งมือทั้งตีนใส่เข้าไปใส่เข้าไปนี่แถมอีก เอาไปชิม เอาไปชิมหน้าบ้านเลยแล้วเขา
โอ้ยเมื่อยเว้ยเตะคนบ่สู้นี่เมื่อยหลาย แม่ มันบ่เข็ดบ่หลาบพวกนี่ฮะ ขอโทษครับเป็นหยังครับ
มันกิน20จ่าย10
เขาได้เหยียบมันโอ้ติครับ โอ้ ไม่หยังคะอ๋อกิน20จ่าย10ได้เหยียบ โอ้โอ้โอ้สั่งมา4 2 3จาน 1ซ่า2 3ปัง4 5กิน แต่ว่า20จ่าย10แต่ว่าจากตีน เฮามีพ่อบ่ ฮะ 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 ฮะบัตตานีฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหยังคะ คือถงส่ง ถงส่งขาด เป็นหยัง
เฮ้ย มีอีกบ่โตใดกินบ่มีเงินน่ะสิได้เหยียบออกกำลังกาย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยับยับยับ ยับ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 โป่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมึงยังกิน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 ซ้อมมวยเล่นซ้อมมวยเล่นซ้อมมวยเล่น
เฮ้ย เก็บเงิน
เก็บเงินยัง เงินยังเก็บ กินมาตั้งแล้วแล้วเอากาแฟมาถ้วยหนึ่งกาแฟ
กาแฟนะ
เออมาสองถ้วยก็ได้ โอ้ย
โอ้ โอ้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  เหรียญนี่เก็บได้เอ๊ดีเว้ย <laughs> ย่างมามีโศกเว้ยได้เหรียญเหรียญไผก็บ่ฮู้แม่งเอ้ยเฮ็ดเหีย
อ๋อกูเฮ็ดเหียไว้ตัวนี้แหมกูเก็บได้แล้วมันเหียต่อ
อ๋อแม่นยังแม่นยัง
อ๋อครับกินกาแฟครับ
ลุงครับ มันไปใส่วะ เอ๊ะมันบอกนี่เอา มันล่องหนหายตัววะนี่แม่ บักนี่
ลุง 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 ลุงเก็บเหรียญผมได้ลุง ลุง ลุงคืออ๋อเฮ้ยเหียโอ้ยขนมปังโอ้ยมีขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลย
อ๋อ เฮ้ย อ่ะเงินทอน
ลุงโอ้ยได้กินกาแฟฟรีเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยโชคดี เหรียญ เอ้าแม่นหยัง บ่หยังจะเล่นเนี่ยเล่นม่วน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 
ไม่ยังฮะ
ไม่หยังนะครับ ไม่หยังดอก
เอ้ยจะมาอีหยังอีหยังอีหยังมึงเห็นหยังมาแมมแมมไม่นี่หยังวะฮะ บักอันนี้มันเป็นบ้าบ่
ไม่หยังจังฟ้าบ่นะฮะเอ๊ะแปลกเว้ย
เอ๊ะมันหยังอีกล่ะ
พวกสายเกือบครับสายเกือบ งาดนตรี
อีหยังวะโอ้ยบักอันนี้แม่เฮ็ดกูเสียประสาทเด้อกูจะใส่มันเนอะ
บ่แม่นนะครับเส้นสายรองเท้ามันรูดนี่มัดมัดละมัดสายรองเท้าครับมัดแล้วเรียบร้อย
มันหยังวะอยู่หั่นน่ะเอ้าบ่มีหยังนี่วะ
ก็ยังว่ามัดสายรองเท้าเก็บเงินเก็บเงินโอ้ยจะไม่ยุ่งกับแขก ฮะ โอ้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  ฮะ จ่ายจ่ายจ่าย
จ่ายโอ้ โอ้ โอ้ มึงคือเก่งแท้เอาเงินเก้มาจ่าย <laughs> มันหยังสุดเลยบ่หำเฮ็ดมากับมือบ่เนี่ย
ไว้
มึงบ่ต้องไหว้
ไว้
มึงบ่ต้องไหว้
ไว้
มึงบ่ต้องไหว้
ไว้
เอ้ามึงบ่ต้องไหว้มึงเฮ็ดมากับมือ มีเหรียญใหม่บ่
บ่บ่มีบ่มี
มึงตายเด้จ่ายมาจ่ายมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจังสีสไปเอากาแฟกาแฟมาอีกถ้วยหนึ่งไป
อีกถ้วยหนึ่งบ่
เออ ยังก็กินหลายแต่
โอ้ยเข้าตากรรมการ พ่อเพชรในตม สร้างเผือก โอ้ย ตรงสเปค เฮ้ย สเปค สเปครวยแล้วหวัดดีครับ ผมขออนุญาตนะครับเด้อ ขออนุญาตนั่งนำแน่ โอ้ย สวัสดีครับ อันนี้เป็นแฟนคุณแม่นบ่ครับฮะหรือจังได แต่ว่าขอโทษ บ่ถามถึงข้อนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าคุณผู้หญิงนี่เข้าตาผมเหลือเกินครับ ผมเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังนะครับ โด่งดังในฮอลลีวูดนะครับ ตอนนี้ผมต้องการอยากได้นางเอกคนหนึ่งครับ ซึ่ง โอ้ย หน้าตาลักษณะแบบนี้แหละครับ ที่สิไปเข้ากล้องแล้วก็รับรองเลยครับ โอ้โห เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม โอ้ย แม่มึงฮ้อนแขนก็บ่บอก
รับรองเลยครับ เชื่อผมได้เลยครับ ดัง ดังแน่นอน ดัง เฮ้ย เฮ้ย เก็บเงิน ดังเด็ดขาด อ๋อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮ้ย เก็บเงิน โอ้ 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 มานี่ มานี่ครับ ผมจ่าย ผมถือโอกาสนี้
บ่ได้ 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 เป็นการดูถูก
เว้ย บ่เป็นหยังครับ กันเองครับ กันเอง
บ่เป็นหยังครับ เกรงใจครับ เกรงใจ
บ่เป็นหยังครับ ผมจ่ายเองครับ
เฮ้ย บ่เป็นหยังดอกนะ ผมจ่ายเอง
ผมเปิดศักราชเองครับ
เออ บ่เป็นหยัง ผมจัดการเอง คุณอยู่เฉยๆ
อ๋อ ก็ได้ครับ ตามใจครับ
อ๋อ คือ อ๋อ
เอาเงินมาแม่ เอามาแม่ เช็คตัวนี้นำ เท่าไหร่ อ้าว อ๋อครับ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 350 จึ๊บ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  อ้าว รับรองคุณดังแน่ ดังเด็ดขาดเลยครับไม่ต้องห่วงครับ เสื้อผมเลยครับรับรองแน่ 100% เลยครับแฟนคุณต้องดังระเบิดเป็นนางเอกเรื่องนี้เปิดฉากเรื่องแรกต้องดังดังดังเด็ดขาดเลยดังบ่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ดังเด็ดขาดสบายใจ เฮ้ยเงิน โอ้เกินเว้ย เดี๋ยวทอนให้มันก่อน ของแท้เลยบัดนี้ เสื้อผมบอกครับ ว่าคุณเข้าบริษัทของผมเนี่ย ต้องดังเอ้าเฮ้ยเงินทอนนั่นน่ะ
อ๋อ ทิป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 ถามทิปทิป
โอ้สปอร์ตด้วย <laughs> ขอบใจ ไป เอาไปคุยกันข้างนอกดีกว่า ไปที่บริษัทผมเลยก็ได้นะ
ที่ว่า ดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมื้อหน้ามาใหม่เด้อครับเด้อ บักขาจากหัวเมื่อยกินบ่เคยให้ทิปกูเลยบักผากต่อตำ
แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ว่างครับเอาไว้มื้อหน้าจังไปได้บ่ครับ
อ๋อได้ครับแน่นอนได้ครับได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมให้นามบัตรไว้แล้วติดต่อผมเลยครับเด้อ
เดี๋ยวกันครับคือจังซี่ครับ
ไม่หยัง
ผมอยากเบิกเงินสำรองก่อนล่วงหน้าจักนิดหน่อยได้บ่ครับ สำหรับค่ารถไปหาคุณ
อ๋อได้ครับได้ครับเอาเลยครับแล้วก็ <laughs> เรียบร้อยครับลาก่อนนะครับเด้อพ้อกันมื้ออื่นครับ
เฮ้ยสบายแล้ว
แม่งพุ่มกับหนัง
เฮ้ ฝนตกเปียกมืด บ่เด้บ่เข้าไปเด้หยังสิมาหลอให้เข้าไปในบ้านบ่
บ่แม่นบ้านอันนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์เกสต์เฮาส์เกสต์เฮาส์ เซาได้นอนชั่วคราว ฝนเซาแล้วก็ไปกันต่อ
โอ้ยถ้าบ้านี่เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เดี๋ยวฟ้าผ่าดอก
อุ้ยบ่ต้องย่านดอกฟ้าเนี่ย เดี๋ยว
เคยไปเด้อ
เอ้ยอย่านะ
บ่เคยบ่เข้าเด้ เคยบ่เข้า
เข้าไปนะรับรองนอนฝนเศร้าเราจะค่อยไป <laughs> เดี๋ยวนะครับเขาไม่ต่ออาการ <laughs> ปาหน้าปาหน้าผมอุ้มไปเลยไปเลยเลยอุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้ยอย่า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 ซ่า
<laughs> เข้าไปเลย